นี่คือบริเวณวัดถ้ำผาแด่นนะ หม่องนี้ เป็นแบบนี้นะ นี่คือบริเวณวัดถ้ำผาแด่นนะ พาป๋าทองคำพาชม ได้มาเที่ยวมาชม หรือว่าพาเพื่อนๆ มาเบิ่งเลยนะ นี่ก็วัดถ้ำผาแด่นนะ หม่องนี้ก็มีน้ำตกน้ำเตินนะ หม่องนี้ บริเวณวัดถ้ำผาแด่นนะ มีน้ำตกน้ำเตินนะ ทิวทัศน์สวยงามนะ หม่องนี้ มีแขกบ้านแขกเมืองก็จะมาเที่ยวครับ หลายคนนะก็จะมาเที่ยว แขกบ้านแขกเมืองจักมาได้ก็บ่จักได้ ก็จะมาเที่ยวบริเวณวัดวาอาราม วัดถ้ำผาแด่นนะหม่องนี้ บรรยากาศก็คักไป ร่มรื่นเลย นั่งไปนี่นะ วัดวาอารามวัดถ้ำผาแด่นนะหม่องนี้ มันนี่เป็นต้นไม้นะ ต้นไม้เขาเจ้าเฮ็ดไว้ หักคืองามไปบริเวณนี้ ร่มรื่นนะหม่องนี้ นั่นแหละบริเวณวัดถ้ำผาแด่นนะ ที่พาป๋าทองคำพาชมเอาเรื่องจริงผ่านจอ มาให้เบิ่งเรื่องวัดวาอาราม วัดถ้ำผาแด่น เป็นบันไดแบบนี้นะ ทางขึ้นทางลงเพิ่นเลย ทิวทัศน์สวยงามเลย คนงานเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่ นี่คือบริเวณวัดวาอาราม วัดถ้ำผาแด่นนะ